กรณีที่จะปฏิรูปตำรวจให้ไปขึ้นกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมครับโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ นะครับเป็นไปไม่ได้ผมเป็นกรรมการปฏิรูปขบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ เราก็เสนอ สมัยผมเป็นนะครับตามรัฐธรรมนูญ 2560 เลยนะครับเป็นคณะใหญ่มากเขาเรียก17อรหันต์นะครับเราก็เสนอว่างานใดที่มันไม่ใช่งานของตำรวจโดยตรงเช่นตำรวจรถไฟตำรวจน้ำตำรวจป่าไม้ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับตัดไปให้หน่วยงานโดยตรงที่เขารับผิดชอบ นะครับ ยกเว้นตำรวจทางหลวงตำรวจทางหลวงเนี่ย เอาไว้เฉพาะ ชุดตำรวจทางหลวงที่ถวายอารักขานะครับแต่ถ้าดูแลพื้นที่ลดน้ำหนักเกินอะไรเนี่ยยกให้กรมทางหลวงกรมการขนส่งทางบกเขารับผิดชอบไป แม้แต่งานจราจรก็ยกให้กทม.พัทยา หรือยกให้ท้องถิ่นเขาไป และไม่เป็นตำรวจครับพวกนี้ไม่เป็นตำรวจนะครับตัดออกไปแล้วไม่ใช้คำว่าตำรวจนะครับ ตำรวจก็จะเหลืองานแค่ ป้องกันปราบปรามสอบสวนตัดไปเลยครับตัดทิ้งไปเลยนะครับตัดทิ้งไปเลย แต่อำนาจการบังคับบัญชาที่จะไปให้ขึ้นกับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากครับเป็นไปได้ยาก เขาใช้ระบบการคานอำนาจกันตั้งแต่สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนยังอยู่กระทรวงมหาดไทยด้วยกันเนี่ย ตำรวจยังไม่ขึ้นตรงกับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ แต่คานอำนาจกันนะครับถ้าตำรวจกระทำความผิดผู้ว่าราชการจังหวัดก็สามารถจะย้ายได้แต่เขาให้ย้ายได้แค่ระดับสารวัตร ย้ายได้แค่ระดับสารวัตรไม่ให้ย้ายระดับรองผู้กำกับนะครับ เช่นเมื่อปี 2533 ท่าน คงศักดิ์ ลิ่วมโนมนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ย้ายผม กรมตำรวจสมัยนั้นนะครับกรมตำรวจเนี่ย อธิบดีเนี่ยตั้งผมไปเป็นสารวัตรงานสอบสวนกาญจนบุรีเขต 2แต่นายคงศักดิ์ ลิ่วมโนมนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเวลานั้นย้ายผมครับ ไปอยู่ได้เดือนเดียวย้ายมาเป็นสารวัตรกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งสมัยนั้นอธิบดีกรมตำรวจท่านก็ไม่ยอมนะครับท่านก็จะตั้งอีกคนหนึ่งมานะครับจะตั้งเพื่อนร่วมรุ่นท่านที่เป็นสารวัตรสอบสวนที่ไซโยกมาแทนผมที่ด่านมะขามเตี้ย ท่านผู้ว่าคงศักดิ์ก็เจรจากับอธิบดีว่าถ้าท่านย้าย คนนี้มา แทนเรวัตผมจะย้ายต่อไปทันทีเลยนะครับ นี่คานอำนาจกันอย่างนี้ครับคานอำนาจกันอย่างนี้นะครับ